สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ฟอร์ด แอปเปิ้ล นั่นเองครับวันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม ฟอร์ด พระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูม ฟอร์ด ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับวันนี้เรามีรถอีกหนึ่งรุ่นที่จะรีวิวให้พี่แฟนแฟนเพจได้ชมกันนะครับคันที่ด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นรุ่น Wildtrak ขับสองเกียร์ออโต้หก speed นะครับราคารถ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทเป็น Wildtrak ขับสองเกียร์ออโต้ที่เป็นตัวเริ่มต้นขับสอง หก speed เท่านั้นเองนะครับคันนี้แต่งอะไรกับลูกค้าบ้างเดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดภายนอกภายในตัวรถนะครับว่าแต่งอะไรกับลูกค้าบ้างก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ฟอร์ด แอปเปิ้ล ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ ด้านหน้าเราเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เป็นคำว่า Ford F O R D สีดำด้านแบบนี้แล้วก็พร้อมไฟสามจุดสีส้มแบบนี้นะครับไฟสามจุดสีส้มเนี่ยลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นสีขาว แอล อี ดี ก็เปลี่ยนได้นะครับเรามีสองสีให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะครับกระจังหน้า Ford สีดำแบบนี้นะครับช่องรับลมใหญ่ๆแบบนี้ก็เวลาอากาศเข้าไปในเครื่องยนต์เนี่ยทำให้อากาศเนี่ยมันไหลหมุนเวียนได้ดีทำให้เครื่องยนต์ไม่เกิดความร้อนนั่นเองนะครับ แล้วก็กันชนด้านล่างเราใส่เป็นของ Hamer รุ่น King Series นะครับเป็นกันชนหน้า King Series ที่เป็นตัวเวอร์ชันที่สองนะครับเวอร์ชันที่สองกับเวอร์ชันที่หนึ่งเนี่ยต่างกันตรงแค่ซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อเขาจะทำมาเพื่อที่จะให้ รับกับซุ้มล้อกับกันชนหน้าให้มันมีสไตล์มากยิ่งขึ้นนะครับมีเรียกว่ามีอะไรอ่ะ มีมิติมากยิ่งขึ้นกับตัวซุ้มล้อแล้วก็กันชนนะครับแล้วก็ไฟ double light สองดวงแบบนี้นะครับก็ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกทั้งสองข้างเลยซ้ายขวานะครับมาพร้อมกับตัวชุดแต่งที่เป็นของ Hamer นะครับ ชุดแต่ง Hamer King Series เนี่ยกรณีถ้าลูกค้าติดไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาเราสามารถเคลมประกันได้เพราะว่าเรามีสแกน คิว อาร์ Code ลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็เป็นการรับประกันสินค้าได้นะลูกค้าใช้งาน Hamer ไม่ว่าจะเป็นกันชนบันไดข้างอ่า แรงต่างของ Hamer เนี่ยก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เป็นการรับประกันสินค้าได้นะครับเรียกว่าให้ลูกค้าเนี่ย สบายใจในการรับประกันของของเรานะครับแล้วก็มีคำว่า Hamer ครับเป็นสีแดงแบบนี้นะครับเป็นกันชนหน้าของ Hamer นะครับแล้วก็ห่วงแดงโอเมก้าปกติเราจะเป็นห่วงแดงใช่ไหมอันนี้ลูกค้าขอเป็นสีน้ำเงินนะครับเราก็จัดการให้เลยทำสีให้กับลูกค้าเลยเป็นสีน้ำเงินเรียกว่าเป็นสีน้ำเงินมืดๆแบบนี้นะครับก็สวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็หูลากจูงของเดิมที่มากับรถเนี่ยเขาก็มีสองข้างให้ซ้ายขวาลูกค้าก็สามารถใช้ของที่มากับรถได้แล้วก็ใช้ใช้กับที่เป็นกับชุดเหล็ก Hamer ของตัวนี้ได้นะครับก็ใช้งานได้สองแบบเลยนะครับแล้วก็มีแผ่นกระแทกด้านล่างให้นะครับตัวนี้เวลาลูกค้าขับทางที่เป็นเรียกว่าออฟโรดเนี่ยมีเศษดินเศษหินของแข็งเนี่ยแผ่นตัวนี้ก็จะ save เครื่องยนต์ไม่ให้เครื่องยนต์เกิดความเสียหายนะครับเรียกว่าด้านหน้าของเครื่องยนต์เราเนี่ยจะมีหม้อน้ำคอมแอร์ต่างๆนะก็ save เครื่องยนต์ได้นะครับสำหรับตัว Wildtrak ของเราคันนี้นะครับ ด้านบนกันบ้าง ด้านบนของเราเนี่ยใส่เป็นไฟแบบ มัล แอล อี ดี Multi Reflector เป็นไฟ แอล อี ดี แสงสีขาวพร้อมไฟ C-clamp เป็นรูปตัว C แบบนี้ ที่เรียกว่าไฟวิ่งกลางวันนะครับเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับไฟ แอล อี ดี สาม ดวงในหลอดของตัวไฟหน้านะครับก็เวลาเราเปิดกลางคืนเนี่ยแสงสีขาวนะครับก็สว่างเราเราเห็นเส้นทางที่ขับอยู่นะครับไฟเลี้ยวสีส้มอยู่ในโคมเดียวกันครอบไฟหน้าให้ด้วย มีคำว่า Ranger ตรงรุ่นนะครับเพราะว่าครอบไฟหน้าของเราเนี่ยใส่ได้ตั้งแต่ตัวที่เป็น เอ็กซ์ Plus เอ็กซ์ แอล ที Sport Wildtrak นะก็ใส่ได้แบบนี้นะครับด้านบนเราใส่สกู๊ปทรงฟิต เป็นรูปม้าม้าดำเงาแบบนี้นะครับม้าดำเงาเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกสีได้อยากได้สีอะไรนะครับก็สามารถทำสีเลือกสีได้รถจะเป็นสีเทาดำนะครับลูกค้าก็อยากได้เป็นสีเทาดำตามสีตัวรถก็ได้นะครับสีแดงสีเขียวลูกค้าสามารถทำสีได้แล้วก็คีบเป็นสีดำด้านนะครับก็สกู๊ปเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถคือสี metal grey สีเทาดำแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์แต่เรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ของตัว Wildtrak ขับสอง เกียร์ออโต้หก สปีดเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบแถวเรียงเป็นเครื่องยนต์ Panther นะครับที่มาพร้อมกับตัว Single Turbo เทอร์โบเดี่ยวแรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตรเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่อัปเกรดใหม่จากตัว ที หก เดิมนะครับ ด้านซ้ายมีการตกแต่งของของเหลวนะครับของเหลวมีอะไรบ้างน้ำยาฉีดกระจกก็จะเป็นกระปุกสีน้ำเงินแบบนี้นะครับแล้วก็น้ำยาหล่อเย็นเป็นสีเขียวมีตำแหน่งแม็กแล้วก็มินบอกอยู่นะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นน้ำมันเบรกแบบหม้อลมเบรกอยู่นะสำหรับตัว Wildtrak ที่เป็นขับสอง เกียร์ออโต้หก สปีดนะครับเราควรเปิดฝากระโปรงสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเพื่อเช็คของเหลวต่างๆระบบไฟต่างๆก่อนเดินทางไกลนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์เรามีการออกแบบใหม่ให้เครื่องยนต์เนี่ยมันติดกับตัวรถทำให้พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยมันมีพื้นที่กว้างมากขึ้นนะครับประโยชน์ของเขาก็คือให้ช่วยให้ อากาศที่เข้าไปจากด้านหน้าเข้าเครื่องยนต์เนี่ยทำให้อากาศมันไหลหมุนเวียนได้ดีทำให้เครื่องยนต์เนี่ยไม่เกิดความร้อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายอะไหล่ ง่ายด้วยนะเพราะว่าพื้นที่ด้านหน้ามีพื้นที่กว้างมากขึ้นการเปลี่ยนถ่ายไอตัวสายพานหน้าเครื่องเนี่ยก็ทำได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเราแทบจะไม่ต้องยกรถขึ้นหอยเลยนะครับก็ สวิตช์ต่างๆก็ทำง่ายนะครับ พัดลมไฟฟ้าหรือหม้อน้ำไฟฟ้าเรามีการอัปเกรดใหม่ให้มีตัวรีเลย์คอยวัดอุณหภูมิของเครื่องยนต์แล้วก็พวก ของเหลวต่างๆนะผ่านพัดลมไฟฟ้าหรือหม้อน้ำไฟฟ้าตัวนี้นะครับมีตัวรีเลย์คอยวัดอุณหภูมิทั้งหมดคือหัวใจสำคัญของเครื่องยนต์เนี่ยก็คือตัวพัดลมไฟฟ้าตัวนี้นะครับท่ออินเตอร์เรามีการออกแบบใหม่ให้มีความคงทนมากยิ่งขึ้นนะครับมีความเหนียวมีความแข็งแรงในการใช้งานครับอายุการใช้งานของตัวท่ออินเตอร์เนี่ยก็จะมี การใช้งานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบบ เอ จี เอ็ม แบบนี้นะครับก็จับคู่กับไดชาร์จหรือ alternator ที่เป็นตัวสองร้อยห้าสิบนะครับก็จากของเดิมเราเปลี่ยน ของเดิมเนี่ยเป็นสองร้อยสิบเราเปลี่ยนเป็นสองร้อยห้าสิบแล้วนะครับก็แบตเตอรี่ลูกใหญ่ ไดชาร์จลูกใหญ่แบบนี้เลยนะครับก็เป็นการที่ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถจ่ายไฟในห้องโดยสารเนี่ยทำให้ไฟเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับแบตเตอรี่ของเรา สิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์เลย เอ จี เอ็ม แบบนี้นะครับแบต เอ จี เอ็ม จะมีเฉพาะ Ford Next Gen ที่เป็นเกียร์ออโต้เท่านั้นนะครับ กล่องฟิวส์อยู่ติดกับแบตเลยนะครับก็ว่าตำแหน่งเนี่ยซ้ายของเหลวขวาแบตแล้วก็ฟิวส์นะครับแล้วก็ท่อน้ำยา มีการอัปเกรดใหม่เดินใหม่นะเราจะไม่เห็นว่าท่อน้ำยาเนี่ยเขาจะไม่ติดกับเครื่องยนต์ที่มีความร้อนนะครับทำให้เวลาลูกค้าเปิดงานใช้งานแอร์เนี่ยทำให้แอร์ในห้องโดยสารเนี่ยมันมี ความเย็นที่เร็วขึ้นแล้วก็เย็นนานด้วยสำหรับตัว Ford Next Gen ของเรานะครับทีนี้เราไปดูด้านข้างกันบ้างนะครับว่าเราแต่งด้านข้างอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ ด้านข้างคันนี้ยกสองนิ้ว ยกสองนิ้วใส่แม็กกับยางขอบยี่สิบนะครับยกสองนิ้วเนี่ยก็ปีกนกคู่อิสระบนล่างเลยนะครับทำให้รถเนี่ยมันมีการยึดเกาะมันมีการ เอียงโยกเนี่ยทำให้รถเนี่ยมันมี smooth มากยิ่งขึ้นนะครับปีกนกคู่อิสระบนล่างมีเฉพาะตัวที่เป็นเริ่มต้นแล้วก็ยันตัวท็อปเลยของ Ford เท่านั้นนะครับปีกนกคู่อิสระบนล่างแบบนี้เลยนะครับ ยางเราใช้เป็นยาง Ausstone นะครับซีรีส์ยางสามสิบสามคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นยางออฟโรดที่เรียกว่าเน้นการขับขี่ออฟโรดคือ เอ็ม ที Mud Terrain นั่นเองนะครับ Ausstone เนี่ยเขาจะเป็น Mud Pie เอ็ม ที เป็นรุ่นซีรีส์ของยาง Ausstone เขานะครับก็ถือว่าเป็นยางออฟโรดขอบยี่สิบเลยนะครับรับกับแม็กที่เป็นแม็กของ Oasis ลาย ก้านแบบนี้สีดำขีดเงินแบบนี้นะครับออฟเซ็ตลบแม็กเนี่ยสิบแปดนะครับก็ถือว่ารับกับยางที่สวยงามมากเลยนะครับซุ้มล้อ แบบฟันเฟืองแบบหกนิ้วแบบนี้นะครับก็ลูกค้าเลือกชุดแต่งเองก็เลือกลายแม็กเองก็ถือว่าเป็นเข้ากันได้ดีกับตัวชุดแต่งแล้วก็ตัวรถนะครับดิสเบรกหน้าแล้วก็ดิสเบรกหลังดิสเบรกสี่ล้อเลยสำหรับตัว Wildtrak ของเรานะครับมีระบบเบรก เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อกนะครับ อี บี ดี การจัดเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ อี เอส พี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถมี อาร์ โอ เอ็ม การลดพลิกคว่ำนะครับแล้วก็ เอช แอล เอ Hill Run Assist นะครับรถออกตัวบนทางลาดชันส่วนสำคัญของตัว อาร์ โอ เอ็ม เนี่ยการลดพลิกคว่ำเนี่ยถือว่าสำคัญมากเวลาลูกค้าขับด้วยความเร็วเข้าโค้งเนี่ยรถมันจะมีระบบ ควบคุมให้รถไม่เกิดการพลิกคว่ำนั่นเองนะครับก็ถือว่ามีระบบนี้ตั้งแต่ตัวที่เป็น ตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับเริ่มต้นขึ้นไปนะครับ ด้านข้างเนี่ยใส่บันไดข้างเดิม side step จากโรงงานเดิมนะครับก็เป็นสีดำด้านล่างก็จะเป็นคลิปโครเมียมแบบนี้นะครับของเดิมจากโรงงานเขามีมาให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็สติกเกอร์เนี่ยลูกค้า request ขอใส่คำว่าเล็กกำลังดี service นั่นเองนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกสติกเกอร์ลายได้นะครับอยากได้คำแบบไหนก็บอกเราได้เลยเราก็จัดแบบคำแบบนี้ให้ลูกค้าเลยนะครับสติกเกอร์เรามีต้นฉบับเนี่ยเรามีสติกเกอร์เนี่ยหกสิบแบบนะครับลูกค้าก็เลือกได้หรือจะเอาแบบนี้ก็ได้นะครับคำที่ลูกค้าเลือกแบบนี้ข้างๆรถแบบนี้นะครับก็มีคันเดียวของเรานั่นเองนะเป็นเอกลักษณ์ของเราก็รู้เลยว่ารถเป็นของรถเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของกันศาสตร์เราหลังคาเราติดเพิ่มกับลูกค้าเรียบร้อยครับเราหลังคามาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับตัวนี้กันศาสตร์ติดเพิ่มฟิล์มติดแล้วคันนี้ก็พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าเลยนะครับกระจกมองข้างซ้ายขวาก็เป็นแบบฉบับของ Wildtrak เขาอยู่แล้วนะเป็นสีเทากาไฟแบบนี้ไฟเลี้ยวสีส้มนะครับ ประตูเราใส่เบ้ารองมือให้กันรอยเวลาลูกค้าเปิดประตูนะครับนี่เวลาล้วงเปิดประตูเนี่ยมันจะกันรอยตัวนี้นะครับแล้วก็กุญแจเป็นแบบ smart keyless มีปุ่มปลดล็อกรถล็อกรถอยู่ในปุ่มเดียวกันนะครับเราสามารถดึงสลักนี้ออกมาได้นะครับกรณีถ้ากุญแจเราเกิดความเสียหายพอเราเราใช้ไปนานๆสักพักเนี่ยกุญแจเราเกิดความเสียหายหรือชำรุดเนี่ยเราก็สามารถเอาสลักตัวนี้นะครับมาล็อกแบบ manual ได้นะครับแบบนี้บิดล็อกปลดล็อกได้เลยนะครับ หรือกรณีถ้าเรามีเด็กอยู่ในรถเรากลัวเด็กเขามาเปิดประตูเล่นเวลาเราขับขี่รถอยู่เราก็เอาสลักตัวนี้นะครับมาบิดล็อกประตูได้นะครับ เขาจะมีสัญลักษณ์รูปเด็กอยู่ฝั่งผู้โดยสารคนนั่งนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าก็เอาสลักกุญแจมาบิดล็อกประตูได้เลยนะครับกันเด็กเนี่ยที่เขาเปิดประตูเล่นเวลาเราขับขี่อยู่แบบนี้นะครับ ก็เป็นการล็อกเด็กโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่ Ford เนี่ยเขามีมาตั้งแต่ตัว gen ก่อนนะ gen ใหม่ก็เป็นแบบนี้นะถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ด้านท้ายเราใส่เป็น sport bar แบบ รุ่น Wildtrak เลยนะครับของเดิมจากโรงงานแบบนี้นะสีเทากาไฟคลิปเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าก็ไม่ได้แต่งอะไรเยอะ แต่ก็แค่นี้ก็ดูถือว่าสวยงามแล้วนะครับ ด้านท้ายมีคำว่าสติกเกอร์คำว่า Raptor แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามแต่งทรง Raptor นะครับ ช่วงล่างแคสซีชิ้นเดียวนะครับแคสซีชิ้นเดียวไร้รอยต่อนะครับของตัว Next Gen ของเรานะครับมีเหล็กที่เชื่อมแคสซีฝั่งซ้ายฝั่งขวา เพื่อเป็นการยึดเกาะให้แคสซีเนี่ยมันมีมันมีความคงทนในการบรรทุก หรือเราใช้งานไปนานๆเนี่ยแคสซีมันไม่คดไม่งอไม่เบี้ยวนะครับโช้คแบบ monotube นะครับเป็นแบบที่เรียกว่าเน้นการทรงตัวเน้นความนุ่ม การออกแบบโช้คเนี่ยก็จะเป็นกับรูปกากบาทนะครับตัวนี้ทำให้รถเนี่ยมันมีความนุ่มมากขึ้น เวลาเราขึ้นคอสะพานหรือเราขับด้วยความเร็วนะครับมียางกระแทกของแหนบให้ด้วยนะครับการกระแทกของแหนบเวลาลูกค้าบรรทุกของท้ายกดเนี่ยยางตัวนี้จะไป save แหนบไม่ให้แหนบเนี่ยมันเกิดความเสียหายลดการกระแทกของแหนบได้นะครับ ด้านข้างมีมีแป้นเหยียบด้านท้ายกรณีถ้าลูกค้าจะหยิบของด้านกระบะท้ายเนี่ยก็แค่ขึ้นเหยียบตัวนี้หยิบของได้ง่ายเลยนะครับ ไฟท้ายของรุ่น Wildtrak ขับสองนะครับก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะไฟเบรกแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวไฟถอยยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับถ้าเป็น Wildtrak ขับสี่ก็จะเป็นแบบ Full แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับครอบไฟท้ายให้ด้วยนะแบบนี้ก็ถือว่าสวยงาม accessory เสริมต่างๆเนี่ยเราใส่ให้ลูกค้าเรียกว่ารอบคันเลยนะครับฝาครอบกระบะท้ายเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับมีคำว่า Ford F O R D ตรงฝากระบะท้ายโลโก้ Ford สีน้ำเงินแบบนี้มีพร้อมกล้องถอยหลังด้วยนะครับกรณีถ้าลูกค้าถอยหลังเนี่ยก็จะไปออกภาพแบบจะไปออกที่จอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วภายในห้องโดยสารแบบนี้นะครับกันชนท้ายของ Hamer รุ่น Nova Series นะครับก็ทำห่วงแดงห่วงเนี่ยให้มันเป็นสีน้ำเงินนะครับปกติเราจะเป็นเป็นสีแดงนะครับลูกค้าขอสีน้ำเงิน เหมือนกันด้านหน้าเราก็จัดให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับตามที่ลูกค้าขอเลยนะครับแล้วก็ไฟ แอล อี ดี หก ดวงเลยฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาจะติดก็แต่เมื่อเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับภาพจะไปออกที่จอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วก็เพิ่มแสงสว่างเวลาเราถอยหลังกลางคืนเนี่ยก็จะเพิ่มแสงสว่างจากตัวกันชนท้ายตัวนี้ได้นะครับแล้วก็กันชนท้ายสี่จุดเลยของตัว Wildtrak ของเรานะครับขับสองคันนี้เกียร์ออโต้นะครับ รุ่น Wildtrak เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นรถที่เน้นการใช้งานทั่วไปนะครับลูกค้าประกอบอาชีพค้าขายหรือรับเหมาก่อสร้างหรือพนักงานประจำเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะเพราะว่าเป็นรถที่เน้นกับลูกค้าที่ประกอบอาชีพทั่วไปนะครับแล้วก็รุ่น Wildtrak เขาจะมีช่องไฟ เวลาลูกค้าจะไปแคมปิ้งปิกนิกต่างๆหรือออกทริปท่องเที่ยวออฟโรดต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้ช่องไฟ สิบสอง โวลต์ตัวนี้ได้นะครับนี่เป็นช่องไฟ สิบสอง โวลต์แล้วก็ปลั๊กสามตาหรือที่เรียกว่าช่องไฟ สองร้อยสามสิบ สามารถรองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ สี่ร้อย วัตต์เลยถ้าลูกค้าไปแคมปิ้งปิกนิกต่างๆเนี่ยก็ใช้ ปิ้งย่างอะไรได้ตามช่องไฟตัวนี้เลยที่ไม่เกิน สี่ร้อย วัตต์นะครับก็สามารถใช้งานได้แบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในฝั่งผู้โดยสารคนนั่งแล้วก็คนขับกันบ้างนะครับ ฝั่งผู้โดยสารคนขับนะเบาะของรุ่น Wildtrak เนี่ยก็จะเป็นสีดำเดินด้ายสีส้มแบบนี้ตามรุ่นฉบับของรุ่น Wildtrak ของเขาเลยนะภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับก็ทำให้ภายในมันดูมีทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นสำหรับตัว Wildtrak นะครับฝั่งผู้โดยสารตอนหลังมีช่องแอร์สองช่องนะครับแล้วก็ช่องไฟสองร้อยสามสิบหรือที่เรียกว่าปลั๊กสามตาเนี่ยรองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้สี่ร้อยวัตต์เลยแล้วก็มี ยู เอส บี ได้ ซี ให้ลูกค้าสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ฝั่งผู้โดยสารคนขับนะเบาะเนี่ยก็จะเป็นแบบไฟฟ้าคู่หน้านะครับเดินหน้าถอยหลังได้ลูกค้าก็สามารถปรับแบบไฟฟ้าได้เลยนะครับแบบไฟออโต้นะครับมีช่องวางแก้วให้ลูกค้าได้สามารถใช้งานได้วางแก้วน้ำได้เวลาเราขับรถเราซื้อกาแฟมาเราก็สามารถวางแก้วน้ำตัวนี้ได้นะครับช่องแอร์นี่ครอบด้วยสีดำเงาแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ปรับกระจกไฟฟ้าสี่บานฝั่งคนขับทั้งหมดปรับพับเลยกระจกไฟฟ้าอยู่ฝั่งคนขับทั้งหมดนะครับ push start แล้วสำหรับตัว Wildtrak นะครับ พวงมาลัยเนี่ยถ้าเราจะปรับตำแหน่งของพวงมาลัยเนี่ยของเราเนี่ยจะมีตัวก้านใต้พวงมาลัยลูกค้าสามารถดึงออกมาแล้วก็ยืดเข้ายืดออกได้ในการตั้งพวงมาลัยนะครับขึ้นลงได้แบบนี้นะครับก็พอเราได้ตำแหน่งปุ๊บเราก็แค่ล็อกพวงมาลัยแค่นั้นเองนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้สี่ทิศทางนะครับการเซตค่าหน้าจอฝั่งคนขับแปดนิ้วเนี่ยมีการเซตค่าอะไรกันบ้างเรามาดูกันนะครับ ฝั่งคนขับก็จะมีการเซตค่าหน้าจอผ่านแป้นพวงมาลัยด้านขวานะครับแล้วกดสามขีดตัวนี้เข้าไปนะครับ หน้าจอแปดนิ้วก็จะขึ้นมาให้เราเซตค่ามี My View เดินทางน้ำมันนะครับออฟโรดการลากจูงนะครับตำแหน่งเครื่องเสียงแล้วก็โทรศัพท์ การตั้งค่ามีการตั้งค่าอะไรบ้างนะครับเนื้อหาบนหน้าจอนะครับมุมมองคลาสสิกลูกค้าเซตค่าได้นะครับแล้วก็โหมดซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับมีการเซตค่า ดูค่าของน้ำมันเครื่องนะครับกรณีถ้าลูกค้าจะเช็คน้ำมันเครื่องเนี่ยก็เข้ามาที่โหมดของตัวคุณภาพน้ำมันเครื่องได้นะครับกรณีถ้าเราใช้รถรุ่นก่อนเนี่ยเราต้องเปิดฝากระโปรงดึงก้านวัดซึ่งเป็นการวัดค่าที่ยุ่งยากนะครับเรามาใช้ตัวนี้เรียกว่าใช้งานได้ง่ายเลยผ่านระบบ Oil Light ของตัว Ford Next Gen ของเรานะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นการใช้งานของระบบ Cruise Control Cruise Control มีอะไรบ้างนะ Cruise Control ก็คือ limit คือเรียกว่าเราจะจำกัดความเร็วเท่าไหร่เรากดเข้าไปนะครับแล้วก็เซตความเร็วแบบนี้นะครับเซตบวกเข้าไปความเร็วก็จะขึ้นที่หน้าจอแปดนิ้วของเราเราก็จะล็อกไว้ที่เท่าไหร่นะครับกดเซตบวกค้างไว้ความเร็วก็จะขึ้นเป็นหลักสิบให้เราเราจะล็อกรถที่แปดสิบรถเราจะวิ่งได้แค่แปดสิบเท่านั้นนะครับเรียกว่าเป็นการจำกัดความเร็วนะครับ เราจะเพิ่มความเร็วเราก็แค่เซตกดเซตบวกแบบนี้เข้าไปนะครับและระบบ cruise control อันนี้คือจำกัดความเร็วอันนี้คือล็อกความเร็วกรณีถ้าเราขับรถอยู่แล้วเกิดขับที่มันเส้นทางตรงที่มันยาวๆเนี่ยลูกค้าจะให้รถวิ่งเลยอัตโนมัติก็กดตัวนี้เข้าไปเลยนะครับกดแล้วก็เซตความเร็วแบบนี้นะครับก็จะเราล็อกไว้ที่เท่าไหร่รถเราจะวิ่งโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมาคอยเหยียบคันเร่งนะครับจะเป็นแค่ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่คือ cruise control นะครับ ฝั่งหน้าจอ แปดนิ้วคนขับมีอะไรบ้างนะครับด้านซ้ายสุดก็จะวัดความร้อนความเย็นของอุณหภูมิน้ำนะครับ ตรงกลางจอก็บอกตำแหน่งของเลขไมล์แบบดิจิตอลแบบตัวเลขเลยแล้วก็ด้านล่างก็จะบอกตำแหน่งของเกียร์เราเข้าเกียร์ไหนอยู่นะครับไฟสีเหลืองก็แสดงตำแหน่งเกียร์คือ พี อาร์ เอ็น ดี เอ็ม นะครับ ด้านขวาก็บอกตำแหน่งของเลขไมล์ ของน้ำมันในถังว่ามีกี่ขีดวิ่งกี่โลน้ำมันถึงจะถึงศูนย์นั่นเองนะครับเรียกว่าหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้เลย แปดนิ้วฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Airbag Airbag ของเรามีทั้งหมด หก ลูกนะครับ มีด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ม่านถุงลมนิรภัยนะครับ รอบคัน หก จุดเลยนะครับ จอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้ว ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ จอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าเรียกว่าเราเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์เนี่ย ระบบ Sync โฟร์ เอ เนี่ยของเขาจะลิงก์กับโทรศัพท์ให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับ นี่การใช้งานต่างๆ ก็อยู่ที่หน้าจอทั้งหมดเลยนะครับ แอปพลิเคชันมีอะไรบ้างนะครับ วิทยุรายการโทรศัพท์นะครับ สื่อก็คือบลูทูธต่อบลูทูธกับโทรศัพท์เรา Apple CarPlay Android Auto นะครับ การตั้งค่ามีอะไรบ้าง การตั้งค่าก็มีโหมด ควบคุมนะครับ Auto Hold เนี่ยจะเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้า กรณีถ้าเราเปิดระบบไว้เนี่ย รถจะหยุดโดยอัตโนมัติ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าเข้ามาช่วยด้วยในการทำงานนะครับ โหมดควบคุมต่างๆ รายการโทรศัพท์นะครับ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่รถยนต์ทั่วไป การเชื่อมต่อ อัปเดตซอฟต์แวร์ ระบบสั่งงานของ Ford โหมด Wireless ต่างๆ ลูกค้าสามารถตั้งค่าที่จอ Sync โฟร์ เอ ได้ผ่านระบบการตั้งค่าเซตค่านะครับ แอร์ปรับแบบอัตโนมัตินะครับ แยกซ้ายขวาแล้วนะครับ นี่ลูกค้าจะให้ซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่ก็สัมผัสที่หน้าจอได้เลย หรือจะปรับหมุนแบบ manual ด้านล่างก็ได้นะครับ เราจะเลือกอุณหภูมิเท่าไหร่แล้วก็หมุนได้นะครับ เพิ่มแรงลมนะครับ ไล่ฝ้าแม็กล้อแม็ก เอ ซี การกลิ่นเข้ารถนะครับ แล้วก็ไฟฉุกเฉินอยู่คอนโซลด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับ มีที่ชาร์จ wireless ยู เอส บี ไดรฟ์ ซี ให้ของตรงคอนโซลกลางนะครับ เกียร์รอบเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ลูกค้าสามารถใช้เป็นเกียร์ธรรมดาได้ คือตัว M ตัวนี้สามารถ select shift ได้ หก สปีดเลยบนหัวเกียร์แบบนี้นะครับ ก็ใช้งานเกียร์ธรรมดาได้นะครับ เบรกมือไฟฟ้าอยู่คอนโซลกลางแบบนี้นะครับ อ่า ปรับโหมดการขับขี่เรากดปรับโหมดเนี่ย อ่า กดเข้าไปหน้าจอเขาจะขึ้นให้เราปรับโหมด สี่ โหมดนะครับ มี โหมดอะไรบ้างนะครับ ปกตินะโหมดแรกเลย โหมดที่สองก็จะเป็นเกี่ยวกับโหมด Eco นะคือโหมดประหยัด โหมดที่สามคือลากพ่วง โหมดที่สี่คือถนนลื่น กรณีถ้าเราขับรถอยู่แล้วฝนเกิดฝนตกถนนลื่นเนี่ยเราก็ต้องปรับไปที่โหมดถนนลื่นนะครับ อ่า สี่โหมดในการปรับโหมดสำหรับตัว Wildtrak ขับสอง คันนี้ของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบ Traction Control อยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับ ตอนนี้เป็นระบบป้องกันรถตัวล้อฟรีจะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ ในส่วนของช่องวางวางแก้วน้ำสำหรับคู่หน้าคนขับ แล้วก็คนผู้โดยสารคนนั่งเลยนะครับ นี่ คอนโซลกลางของรุ่น Wildtrak ก็จะเป็นสีดำเดินด้ายด้วยสีส้มแบบนี้นะครับ ช่องด้านหน้าก็สามารถใส่ของได้ ลูกค้าก็สามารถใส่ของเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดสำหรับรุ่น Wildtrak นะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตัวกระจกตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับ เซ็นเซอร์ ตัว เปิดปิดไฟอัตโนมัติจะอยู่ด้านบนเลย แล้วก็เปิดปิดไฟห้องโดยสารอยู่ด้านบนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ช่องใส่แว่นตา นี่ลูกค้าก็สามารถใส่แว่นตาได้นะครับ ภายในสวยงามแบบนี้เลยสำหรับตัว Wildtrak รุ่นเริ่มต้นยันตัวท็อปเลยนะครับ สำหรับพี่ๆเป็นเพจทุกท่านสนใจอยากทราบรายละเอียดแคมเปญของโปรโมชั่นของรุ่น Wildtrak ขับสอง คันนี้ราคารถ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาท เป็น Wildtrak ขับสอง เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ คันนี้แต่งแบบเรียกว่าแต่งจัดเต็มให้ลูกค้าเลยนะครับ ทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้ เรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านแล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะครับ จองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจอหน้าเซลล์กันมารับรถนะครับสำหรับพี่ๆเพจทุกท่านสนใจอยากทราบรายละเอียดแคมเปญโปรโมชั่นเนี่ยก็สามารถโทรถามช่อง ฟอร์ด แอปเปิ้ล พระนครเกษตรนวมินทร์ได้ โทร ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ หก นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า มีรถอะไรแต่งให้สวยเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันคลิปนี้สวัสดีครับ